สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เด้อเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ มาซอยเอื้อยคือเก่าเนาะพี่น้องมามัดเข่า มัดเข่าตัดพี่น้อง มื้อนี้มามัดเข่าตัดซอยเพิ่นมื้อนั้นมาเกี่ยว มื้อนี้มามามัดเนาะ บ่ได้ไปรับจ้างพี่น้องบ่มีคนจ้างแล้วก็บ่ได้ไปแล้วก็มาซอยเอื้อยเนาะ ป้าต้องมัดเข่าตัดพี่น้อง มา เนี่ย โอ้ <laughs> ขักเป็นหนัง ตอนหมัดนี่คือชิยากเนาะ <laughs> ตอนหมัดนี่คือชิยาก <laughs> ตอนหมัดนี่ยากพี่น้องเบิ่งในกระแจกกระจายเบิดเลย เพราะว่าย่านฝนตกเนาะมื้อเช้านี่ฝน โหยลงแล้วมื้อเช้านี่ แต่ก็บ่แห้งปานใด ไผน่ะบักง่างบักง่าย สองสาม ถอดนี่นะพี่ไอ้ ถอดแต่ ตัดมือชุมเฮามานี่ อาสิมัดฮะ เมื่อวานได้สะ เออ มัดตัวที่มือชาวปอมาเกี่ยวแล้ว สองสามไห้ ปะสี่ไห้หนึ่งสอง สามสี่สี่บหรือหาเนาะ มีไห้ล็อกนั่นให้ให้หนึ่ง มาพี่น้องมามัดเข่าน้ำกันเนาะเพราะว่า บไดิถือ ขาตั้งกล้องมาลืม ลืมคักลืมแหน่เนาะ ไป มันใช่ตอบค่ะ ผู้ใดอยู่น้ำมันผู้ หาตอกก่อน ย่านฝนลงแห้งกว่าเก่าพี่น้อง ถ้าฝนลงแห้งเลยโอ้ยยากเนาะ เขาตัดพี่น้องเอ้ย ต่อเพิ่นก็ตัดสูงอยู่แบบว่ามันก็ บ่ได้ยาวปานใดเนาะ ซอยกันพี่น้องคนละไม้ละมือ จังแล้วไว้ <laughs> ฮ่าก็ได้ประมาณ ฮักก็ได้สามไห่พี่น้อง มัดยากเนาะเก็บข้าวตัดนี่โอ้ยตอนตัดหาเออม่วนอยู่ <laughs> ตอนมัดนี่ตียากเนาะ เพอมันตกดินมันยุงมันยังเนาะมันบ่คือเขาเกี่ยวมือแหละ ข้าวตัดก็หลายคนก็น่าจะเข้าใจเนาะพี่น้องว่ามันมัดยากหรือว่ามันมัดง่าย ตอนตัดนี่ บอกว่าเออม่วนไว ก็จริงพี่น้อง เฮ้อ เดี๋ยวขึ้นไปเทิงก่อนเพิ่นห้องพี่สั่ง ยันห้องขึ้นไปเฮ็ดกินซอยบ่หรือจังใดเนาะ หาก็ได้สามไห่ เข่ามันตกต้องค่อยเก็บเอาพี่น้อง ต้องค่อยเก็บเอา ทีละเส้นสองเส้นตัวนี้ก็ห้อยซุ้ม <laughs> ห้อยทั้งอันซุ้มผู้ชายไปเขาบ่ได้เว้าห่วงเข่าพี่น้องเอ้ย โอ้งามอหลีดอกอันนี้ ดอกหญ้าน้ำได้เนี่ย แบ่มักคืออย่างนี้แต่แถวนี้น่าจะบ่มีแบ่เนาะ มันจังได้ลายขนาดนี้ หญ้าหยุบเขาห้องว่าหญ้าหยุบ บ่ได้อึดผู้บ้านหุ่ง ไปขึ้นไปก่อนห้องเพียง เรือซองไห้พี่น้อง ก็คงจะแล้วเรียบร้อยหน้าหาไห้ทั้งเบิดเนาะ เตรียมอาหารแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้มีตำมะขุ่งต้มปลาเนาะ เออ เมนูต้มปลามื้อนี้แจ่วขี่ปลาเนาะพี่น้องปลานิ่นนั่นแหละปลากระซังเนาะซื้อจากตลาดพี่น้อง
ว่าเมียเขานะเมียเขาตักเข่าไปไหน
<laughs> อันนี้คือแม่ครัว
ยังผัดตามถุงซ้ำ เอิ้นกินข้าวหรอกสมอย
เอิ้นยากแท้เนาะบ้าว่าสิให้เหลือแตะก้างแล้วว่าให้สิเพิ่นนี่
ผัดบัวหิวบ่ อะไรลืมประแดกอ้วนประแดกเอ๊ะ
เด็กประเด
ประเด็กแช่ไหมเนี่ย
แซ่บ
อุตส่าห์เชื่อเมียไว้
ก็
บ่แซ่บตัวนี้ฮะ
ก็
แม่เรียนแม่เลินแซ่บ
เสื่องเมียไว้วะ ประแดกแซ่บเสื่องเมียไว้ไผเฮ็ดให้กินบัดนี้
เขาจะมาใส่ตามมะขามหวานเค็มจะตาย
<laughs> หาน้ำล้างมือเด้อบัดนี้
ส่งสเก็ต แม่ไม่ถูก เอาน้ำมันก็
สำหรับเองค่ะบ่เผ็ด
ป๊าด
พอดี พอดี
อ่ะ
พอดีพองามดิจ้ะ มากินข้าวนำกันบัดนี้พี่น้องเรียบร้อย ไป กำลังพี่น้องกำลังกินข้าวกับต้มปลา พอได้กินอิ่มสักพักหนึ่งฝนก็ทื่นอ่าลงมาข้าวที่มัดไว้ก็เปียกเบิดเนาะ เปียกตอนนี้คือข้าวเปียกพี่น้อง ฝนมาบัดทีเดียวเลย ตอนทำอิฐล้มอู้อู้มามัน ฝนทื่นมาแห้งเติบ ฝนจน น้ำจนย่อยมิดเข่าเลยพี่น้องเอ้ย แถวนี้คนแล้วแหละหากับคนแล้ว เมื่อกี้นี่แหละนี่ เพิ่นหาเก็บเข่าตัด <laughs> หมัดเนาะ เข่าหมัด ตะอันหมัดเข่าตัดโหลด หมากเข่ายังแดงอยู่ คนแล้วแล้วสี่ไห้หากะคนวังพ้นทื่นในพี่น้องกับพากันแล่นลงเลย ฝนอ่ามา มันมาเร็วมากเลย มาไวคักคือสิละนี่พี่น้อง เป็นห่วงอยู่นี่ <laughs> เขาตัด ลาย หมัดเขาตัด จักน่ะมันบ่คือเขาเขาเขาเกี่ยว หมัดเขาตัดนี่ คันชิว่าให้ดูดให้เขามาดูดก็โว้ยเสียดาย มันมีแต่หญ้าหญ้าอิหยังมันก็ดูดเบิดชายเห็นเขาเขาดูด ดูดเอาเบิดมักหญ้ามักยุ้ยก็ได้ เขาเขาดูดเขาเขาเอาเป็นเงินน่ะเนาะ เขาคิดเป็นสอบละสอบเท่าไหร่วะสอบละสามสิบหรือสี่สิบพันกีบนี่แหละ ปีกายนี่ค่ะสามสิบห้าปีกายนี่ค่ะ เออ ตอนนี้ฝนก็ตกอยู่แล้วพี่น้องตกอยู่ สิไปคนเอาอีกเรื่องให้น้อยให้หนึ่ง แต่ว่าเขาเรื่องยอดเอ้ยเรื่องยอดว่ะเรื่องเหี่ยนี่สุดยอดพี่น้องหาเก็บนี่ได้อยู่เป็นมัด <laughs> ตัวมัดแล้วแล้วก็ขี้ข้านมากับมาลำนี่เนาะพี่น้อง มัดแล้วแล้วก็มันอยากแล้วไปเลยๆเลยได้ <laughs> ไป ฝนตกพี่น้องเอ้ยคนเขาหนีฝน หนีก็บ่ทันพี่น้องพ้นลงก่อน ห่วงเขา แดง เขาตัด เขาตัด ฝนก็ลงแห้งเลยลงแต่เช้านี่พวก คิดว่ามัดชีวิตเนาะ มันมารอบบ่ายกินข้าวยังทันอิ่มใช่พี่น้องเอ้ย มันลงก่อนเลยลมอู้อู้มาบางแหงหนึ่ง ลมลงสักพักหนึ่งพ้นทื่นบัดนี้มาก งามปานแต้มคัก นี่ผู้ยังลงแหงอยู่ ไปคนเข่ากันพี่น้องดีแต่หลายคนไอ้เอ้น้องซอยกันเนาะ หากันมาแหละพี่น้อง ไป ฝนยังลงแหงกว่าเก่า <laughs> เปียกเบิดเลยเนาะ ลายเติบ เสียงหมากเข้าเพราะมันนักน้ำอยู่เปะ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  เปียกหมดแล้ว ปะ เปียกกะเก็บพี่น้องเพราะว่าเขาได้มัดแล้วเรียบร้อยเลยเด้ มัดแล้วเราพ้นจังทื่นลง คำแม่นว่าทื่นตอนลงธนมัดก็โอเคอยู่ดอก ก็สิบ่ได้คนเนาะ คำแม่นว่าเฮาบ่มัดก็บ่ได้เอาขึ้นดอกพี่น้องอันนี้เพิ่นมัดแล้วจนเบิดเลยเนาะพ่นเพิ่นโหยมาใส่ ถึงได้เอาขึ้นพี่น้องเอ้ยนี่แหละ ฝนก็ยังลงต่อเนื่อง แห้งมาแห้งบัดนี้ แห้งเทลงมาบัดนี้เอ้า
ยังแล้วไว
<laughs> พื้ตู้แห้งลงแห้งบัดนี้เนาะ โพดโพ อ่ะเอาเมียนตากเอาบัดแดดจังหน่อยจังตากเอาเนาะพี่น้อง แล้วเบิดเลย ตัวที่เขามัดนี่ เหลือแต่ตัวที่ยังไม่ได้มัดก็ยังเต็มให้หน้าอยู่
คนปั่นนี่ติอีอี
เข้าก็เข้าตกใจว่าสื่อก็ได้ เข้าตกใจ
ก็เขาตกใจเป็นคนปั่น
คนปั่นแห้งสิตกใจกว่านี้อีก
เอาตัวนี้เข้าก่อน
เอาตัวน้อยเข้าก่อนให้ตัวใหญ่มันหยอดใครแน่มันหยอดลงใส่ตัวน้อย เออ
อ๋อตัวน้อยตัวน้อยขาดพี่ไอ้ ได้บ่
ได้ดอกตัวน้อยกลัวมากก็น่าจะวิทย์อยู่ตีเออ
ตัวนี้กลัว
ตัวนี้นี่
ว้าเกิดกันเนาะ
มักคีพี่น้อง คนทำเข่า เฮ็ดได้บ่นี่มันจังชีวิต คนลงแหงแท้ๆนี่ มันบ่โนนทางกลางมันสิไหลลงเข่าหั่นแหละฮะ เอาต้นน่ะปอกต้นนี้เป็นยังคือเก่าแล้วเนาะมันคอยนะหันฮะ ลงกลางแล้วฮะผู้น้ำไหลโจกๆนะผู้น้ำไหลโจกๆบอกให้ใส่ให้มันโนนกลางตอน ตอนพี่อ้ายขึ้นฮะ ผัดบ่เห็นมันเป็นโนนซะทางกลางฮะทางกลางมันขาดก็โวอยู่ที่นะฮะนะฮะ ป้าตัวคนลงแหงพี่น้อง เบิ่งน้ำไหลโชะๆ โอ้ยเฮ็ดนากับพี่น้อง ลำบากลำบนนี่สิแหละนี่ เปียกเด้อบัดนี้เด้อ อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ คลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อบัดนี้ มา คนขึ้นแล้วแล้วแต่ก็เปียกหะแหละบ่เลย แดดพุ่นแหละเนาะจังได้ตาก บ่ตากก็ให้เขามาปั่นแล้วก็ตากเม็ดเอาพี่น้อง ไป